สวัสดีค่ะ NYLON TV THAILAND หนุนศุภรา วงษ์กระจ่างค่ะ
Bring you back, but I will take you anywhere. I find you try not to laugh when everything's up in the air. I walk with you across New York, we're on the
ค่ะ ก็เพิ่งจบจากโรงเรียนร่วมฤดี International School นะคะ แล้วกำลังจะไปเรียนต่อที่นิวยอร์กค่ะ เป็น college ทางด้าน Performing Art น่าจะอยู่จนกว่าจะจบ <laughs> ใช่คิดอยู่ว่าจะต่อที่นู่นหรือว่าจะกลับมาทำงานต่อที่นี่ ปกติจะเป็นคนชอบเดินเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ จะพบได้ที่ท็อปช็อปนะคะ เพราะไปทุกอาทิตย์ ชอบสไตล์แบบง่ายๆค่ะ เป็นคนแต่งตัวสบายๆ ก็สีที่มักจะใส่ก็จะเป็นสีขาว สีดำ สีเข้มๆ สีน้ำเงินนะคะ ที่จะใส่เป็นประจำ ที่เลือกทำทางด้าน performing art นะคะ เพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆเราคลุกคลีมากับบัลเล่ต์เปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียนบัลเล่ต์มาตั้งแต่ถึงขึ้น Point Shoe เกรดห้าจะขึ้นเกรดหกแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ยังมีเรียนเต้นอย่างอื่นด้วย แล้วก็เวลาแบบที่โรงเรียนก็จะเหมือนแบบเข้าแบบพวก School Club ของ Dance อะไรเงี้ยค่ะ เข้า Talent Show ก็จะทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเต้น ส่วนเปียโนก็สอบจนถึงเกรดห้าค่ะ แล้วก็ยังเรียนเรียนต่อมาเรื่อยๆ ก็เลยอยากที่จะแบบต่อด้านนี้ ไม่อยากทิ้งสองอย่างนี้ ก็ติดตามหนุนได้ทาง ไอ จี นะคะ ชื่อหนุนวงเคค่ะ ถึงแม้จะไม่ค่อยเล่นแต่ว่าก็ติดตามได้นะคะ แล้วก็ยังมีแฝดอีกคนนึงค่ะ ชื่อหนัง แล้วก็ Instagram เขาชื่อสีตลาวงเคค่ะ ก็ติดตามพวกเราสองคนได้ทางนี้นะคะ